ทางเข้าบ้าน ทางเข้าบ้าน ทางเข้าไปขายเครื่อง คุณพี่ คุณพี่ดูซอยคุณน้องแหน่ จักสิสภาพใดแล้วมื้อนี้ อุกกาบาต อุกกาบาตลงบ้าน
นี่แหละครับ เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งของคู่รักต่างวัยของสาวลาวเปิดใจกับหนุ่มไทยนะครับ แต่ว่าคู่นี้ขอยกย่องหนุ่มไทยและสาวลาวที่สร้างอาชีพมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวนะครับนะ หนุ่มไทยก็มีไอเดียให้สาวลาวค้าขาย สาวลาวก็เป็นคนขยันทำมาหากินนะครับ คือหนุ่มไทยโอนเงินให้ก้อนหนึ่งตู้ม 20,000 บาท ให้สาวลาวขายเครื่องขายของแบบพุ่มพวงนี่แหละครับนะ มีอาชีพ มีรายได้มื้อละ 200-300 ก็เลยติดใจกับหนุ่มไทยคู่นี้นะครับนะ ต่อไปปีใหม่เพิ่นก็ว่าสิเข้าไปขอไปแต่ง หนุ่มไทยก็ว่าจะหาเงินจักก้อนหนึ่งก่อนครับนี่ครับเนาะ ก็เป็นคู่อีกคู่หนึ่งที่น่าชมเชยยกย่องนะครับ เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้หนุ่มไทยหลายๆ คนที่จีบสาวลาวในขณะนี้เลียนแบบจักหน่อยหนึ่งนะครับนะ แต่ว่าอนาคตปีใหม่สิได้แต่งดองกันหรือบ่ก็บ่น่าจะรู้นะครับเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆ ก็สาวลาวมีรายได้ บ่ขอบ่กวนหนุ่มไทยอีก คือกวนทีเดียวก้อนเดียวปุ๊บ คือหนุ่มไทยคิดไอเดียสร้างอาชีพให้นะครับ ถ้าขาดเหลือเขาก็สิเติมให้นะครับนะ บ่คือหนุ่มไทยหลายๆ คนที่โอนเงินอย่างเดียว เช้ามากะสาวลาวขอแหน่ 500 ขอแหน่ 1,000 นะครับนะ อันนี้หนุ่มไทยเพิ่นก็เป็นคนค่อนข้างฉลาดนะครับนะ โยนเงินให้ก้อนหนึ่ง ให้สาวลาวมีอาชีพ สาวลาวก็ขยันทำมาหากินสนุกสนานกับการค้าขาย ก็สิบ่คิดหมกมุ่นนะครับนะ คุยกันตลอด มีหยังก็โทรรายงานผู้บ่าวตัวเองนะครับเนาะ คู่นี้ก็เลยน่ายกย่องชมเชย ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังหรือหนุ่มไทยที่จีบสาวลาวที่จับคู่กันในขณะนี้ ว่าสิเฮ็ดอาชีพอีหยัง ว่าสิเฮ็ดแบบใดนะครับ บางคนก็ให้สาวเปิดร้านเฝอร้านก๋วยเตี๋ยวไปนะครับเนาะ บางคนก็บ่ต้องให้สาวเฮ็ดหยัง โอนให้ใช้อย่างเดียวก็มีนะครับนะ สาวก็เคยตัว บ่ประกอบอาชีพ ถ้าแบขอเงินอย่างเดียวแบบนี้มันก็จะบ่ค่อยสมหวังนะครับนะ แบบนี้ก็เปิดใจหาเงินไปเรื่อยๆ ส่วนคู่นี้ก็น่ายกย่องชมเชยนะครับ ส่วนปีใหม่สิได้ไปแต่งคือจั่งเพิ่นเว้าหรือบ่ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ ปัจจุบันนี้ก็คู่นี้ก็ไปด้วยกันด้วยดีนะครับ มีอาชีพมีรายได้ก็สิบ่ปวดหัวนะครับ จากสาวลาวอดมื้อกินมื้อเพิ่นบอก ทุกมื้อนี้ก็มีรายได้ เลี้ยงครอบครัวได้ บ่มีปัญหานะครับนะ มีความสุข นี่แหละครับ การคบกันคู่รักหลายๆ คู่มันแตกต่างกัน บางคนก็โอนให้ใช้ซื่อๆ นะครับนะ พอเงินเดือนหนุ่มไทยออกก็โอนปุ๊บ โอนปุ๊บ สาวลาวก็แบถ่าขออย่างเดียวนะครับนะ ถ้าขอบ่ได้ก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน จากปิดใจก็เปิดใจใหม่นะครับ คือคู่นี้ให้เทื่อเดียวตู้ม 20,000 บาทจบนะครับเนาะ นอกจากมันขาดมันเหลืออีหยังก็ตื่มให้นิดๆ น้อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยแชร์ประสบการณ์นี้มาบอกกันนะครับ สำหรับคู่รักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาว ถ้าอยากสร้างงานสร้างอาชีพให้สาวลาวก็คิดไอเดียออกมานะครับนะ แต่สาวลาวเป็นคนขยันขันแข็ง ต้องการค้าขาย ต้องการทำมาหากินนะครับ บ่ต้องไปทำงานต่างประเทศ ให้อยู่บ้านเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เมื่อหนุ่มไทยไปขอก็จะมีอาชีพ จะมาขายอยู่ไทยหรือขายอยู่ลาวก็ได้นะครับ มาอยู่นำหนุ่มไทยก็ได้นะครับ ไปๆ มาๆ ในเมื่อคนมันมีเงินมีอาชีพ มันก็บ่คิดฟุ้งซ่านเลยครับเนาะ บ่คิดอยากเปิดใจอีก เพราะว่าหมกมุ่นแต่ในการค้าขาย ทำมาหากินเลี้ยงตัวเองเป็นมื้อๆ นะครับเนาะ นี่แหละครับ ความสุขของรักต่างวัย หลายๆ คู่มันแตกต่างกัน บางคู่ก็ปวดหัว มาบ่นว่า เออ สาวลาวคือขอเงินซุมื้อแต่เฮฟวี่ บางคู่ แต่ว่าบางคู่ก็นี่แหละครับ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังว่า การจีบกันของสาวลาวเปิดใจ มันก็มีทางออกอยู่นะครับเนาะ ส่วนที่สมหวังบ่สมหวังมันก็น้อยคู่แหละครับ ส่วนหลายก็เรื่องอายุห่างกันเนาะครับเนาะ ก็เบิ่งกันไปนะครับ ถ้าอายุใกล้เคียงมันก็จะสมหวังนะครับ มันก็บ่มีปัญหา แต่ว่าในอนาคตนี่ก็ต้องข้ามไปหาสาวลาวนะครับเนาะ ส่วนหัวหน้าคนนี้ก็สิเข้าใจกับว่าที่ภรรยาตัวเองละมั้งครับเนาะ ก็สิโทรคุยกันคู่มื้อ แม้แต่ขับรถไปส่งของ ไปขายของ ไปขายสินค้าก็ยังแชร์รูปในการไปลำบากมาให้หนุ่มไทยเบิ่ง ผมก็เลยแชร์มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่แหละครับนะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของคู่รักนะครับ ถึงจะต่างวัย ถึงจะเป็นไปได้ยากของคู่รักข้ามโขงนี่ก็อาจจะมีคู่สมหวังอยู่ดอกครับนะ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ คู่ใดสมหวังบ่หลอกบ่ต้มกัน เอฟซีและเฮฟวี่ เพื่อนเราไม่ทิ้งกันก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับนะ ก็จะส่งเงินไปผูกแขนหมดแล้วครับ ส่วนคู่ใดที่หลอกต้มกัน ก็ต้องเอามาเว้าวิพากษ์วิจารณ์ให้กันฟังนะครับ เพื่อเป็นประสบการณ์ บ่ให้คนที่ไปจีบรุ่นหลังทีหลังนี่ถูกหลอกถูกต้มอีกนะครับนะ เพราะว่าสาวบางคนเคยได้เงินนำหนุ่มไทยง่ายๆ ก็ที่มาเปิดใจหลอกเอาง่ายๆ นะครับนะ เปิดใจรอบหนึ่ง รอบสอง รอบสาม รอบสี่ รอบห้านะครับ บางคนเปิดใจไปก็ได้คู่ก็มีนะครับนะ แบบบ่เปิดเผยนะครับ บางคนมีแฟน มีลูกมีผัวก็เปิดใจหาเงินก็มีนะครับ บางคนเห็นหมู่เห็นพวกเปิดใจได้เงินได้สิ่งของก็มาเปิดนะครับ มันหลากหลายแตกต่างกันนะครับ เฮาต้องเลือกให้ถูกนะครับ สำหรับหนุ่มไทยสูงวัยมองหาสาวลาวมาเป็นเมีย เบิ่งในช่องแอดต่างๆ ในโซเชียลต่างๆ ก็ต้องเบิ่งนะครับนะ ว่าสาวใดมีประวัติเสียบ่ มีประวัติดีบ่นะครับ แฟนพันธุ์แท้สาวลาวเปิดใจก็รู้ดีนะครับ ว่าสาวคนใดเปิดใจจักรอบนะครับเนาะ บางคนสาวคนมาเปิดใจหน้าใหม่ๆ ก็อ่านเกมบ่ออก เพราะว่าเป็นคนใหม่ ก็บ่ทันฮู้ทางมวย ก็อาจจะหนุ่มไทยก็อาจจะผิดพลาดได้ อาจจะโอนเงินพลาดท่าเสียทีนะครับนะ แต่ว่าคันโอนหน่อยก็บ่มีปัญหา แต่ว่าคันโอนหลายก็อาจจะเสียหัวได้นะครับนะ เสียหัวได้ เสียความรู้สึกได้นะครับนะ โอนไปบ่ได้ใจเขา ก็หลายคู่หลายคนอยู่ครับนะ แต่ว่าส่วนหลายอยากให้เปิดหน้าเปิดตาคุยกันนะครับ บ่แม่นให้สาววิดีโอคอลเปิดหน้าตัวเองปิดหน้าไว้ บ่ให้เขาเห็นหน้านะครับนะ มันบ่แม่นสายเหลืองหรือคุณพระคุณเจ้าเลย พอดีไปปิดหน้า ย่านนั่นย่านนี้นะครับเนาะ ให้เห็นตัวเป็นๆ ไปเลยครับ เวลาข้ามไปหากันมันจั่งสิบ่มีปัญหา มันจั่งสิตรงปก ว่าง่ายๆ นะครับ คันบ่ตรงปกมันผิดหวังอีกนะครับนะ มันบ่ลงรอยกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับ นี่แหละครับ อาชีพถ้ามีให้สาวลาวเฮ็ด แล้วก็ออกไอเดียให้สาวลาวทำมาหากินเลี้ยงตัวเองได้ มันก็จะมีความสุข บ่หลอกบ่ต้มกันนะครับนะ เงินก็สิหมุนเวียน ขายแบบนี้ เงินก็สิหมุนเวียนมื้อละ 100 200 ก็อยู่ได้นะครับ อยู่ได้คันประหยัดนะครับ เพราะว่าข้าวก็บ่ค่อยได้ซื้อดอก ฝั่งพุ้นก็เฮ็ดไร่นานะครับเนาะ นี่แหละครับ หนุ่มไทยคนหนึ่งกับสาวลาวอีกคนหนึ่ง คือคู่รักคนนี้ คู่รักคู่นี้ มาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวกันฟังนะครับ จีบกันมาสักระยะหนึ่งก็ไว้เนื้อเชื่อใจ ก็โอนเงินก้อนหนึ่งคือ 20,000 บาท ให้สาวลาวมีอาชีพ มีงานทำ สร้างอาชีพให้สาวลาว สาวลาวก็สิบ่หมกมุ่นนะครับ สาวลาวก็สิบ่ปวดหัว สาวลาวก็สิมีความสุขนะครับ ในอนาคตปีใหม่สิได้แต่งงานกันบ่ได้แต่งงานกันก็บ่รู้นะครับ คู่นี้ก็สิติดตามมาให้เบิ่งให้ชมภายในปีใหม่นี่แหละครับนะ ว่าหนุ่มไทยทุ่มทุนขนาดนี้สิได้ใจสาวลาวบ่นะครับ สาวลาวที่เชื่อมั่นบ่ สาวลาวที่เอาหนุ่มไทยจริงๆ บ่นะครับ สาวลาวที่หลอกที่ตั๋วหนุ่มไทยคนนี้หรือบ่นะครับเนี่ย ทุ่มทุนในปานนี้ สร้างอาชีพสร้างงานในปานนี้ โอนเงินให้ลงทุนขนาดนี้ ยังสิหลอกต้มกันก็ โอ้ จักสิว่าจั่งใดล่ะครับนะ ก็เอาเบิ่งต่อไป ติดตามคู่นี้ต่อไปนะครับนะ จั่งใดก็มาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆ แบบนี้มาสู่กันฟังนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดี